ก็จะมาเป็นในส่วนของการสร้างลิงก์ชำระเงินครับผม ก็คือจะไปที่การเข้าสู่ระบบครับผม ก็คือทำการเข้าสู่ระบบก่อนครับผม เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับผม แล้วก็ทำการยืนยันรหัสผ่านครับ เสร็จแล้วก็ทำการเพิ่มสินค้าลงตะกร้าครับผม เลือกสินค้าที่เราต้องการจะทำการขายให้ลูกค้าลงตะกร้าครับ กดเพิ่มสินค้าครับ แล้วก็เลือกสินค้าประเภทต่างๆที่ต้องการครับ เสร็จแล้วกดที่รูปตะกร้าครับผม แล้วก็ทำการขายให้ลูกค้าครับผม กดค้นหาลูกค้าครับผม แล้วก็ใส่ในส่วนของข้อมูลลูกค้า ตรวจสอบข้อมูลลูกค้าให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ทำการกดถัดไป กดสรุปคำสั่งซื้อ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวยืนยันยอดสั่งซื้อครับผม แล้วก็ทำการกดชำระเงินครับผม เมื่อกดชำระเงินเรียบร้อยก็จะมาในส่วนของตัวหน้า Payment แบบนี้ ก็กดที่ในส่วนของสร้างลิงก์ชำระครับผม ก็คือจะเป็นการสร้างลิงก์ชำระให้ลูกค้า โดยจะแบ่งออกเป็นเต็มจำนวนแล้วก็ชำระบางส่วน ถ้าต้องการชำระเต็มจำนวนในยอด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตามที่เราใส่มา ก็จะต้องเลือกชำระเต็มจำนวน หรือถ้าต้องการชำระบางส่วนเป็น Deposit ก้อนที่หนึ่ง ก็จำเป็นจะต้องใส่จำนวนก่อนครับผม ก็คือถ้าสมมุติต้องการชำระเต็มจำนวน ก็เลือกเต็มจำนวนครับ แล้วก็ทำการเลือกว่าช่องทางที่หนึ่งเราต้องการจะชำระเท่าไหร่ให้ลูกค้า ก็คือเราต้องการสร้างลิงก์ให้ลูกค้าชำระ หนึ่งหมื่น บาท ก็ทำการเลือกได้เป็นโอนเงิน เพิ่มช่องทางที่สอง ก็คือในส่วนของตัวอีก หนึ่งหมื่น เอา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นในส่วนของตัวที่เป็นผ่อนชำระ แบบนี้ แล้วก็เลือกธนาคารครับผม เลือกโปรแกรมผ่อน เสร็จแล้วเมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อย ก็คือช่องทางที่หนึ่งเราต้องการให้ลูกค้าโอนเงิน หนึ่งหมื่น ช่องทางที่สองเราต้องการให้ลูกค้าผ่อนเป็นราคา หนึ่งแสน แบบนี้ เราก็กดสร้างลิงก์ได้เลยครับผม เมื่อกดสร้างลิงก์เรียบร้อย ระบบก็จะเข้าสู่หน้าในส่วนของตัว ในส่วนของตัวข้อมูลการชำระเงิน แล้วก็จะบอกว่าสร้างลิงก์ชำระเงินสำเร็จ กดตรงนี้เพื่อคัดลอกลิงก์ครับผม แล้วก็นำลิงก์นี้ส่งไปให้ลูกค้าสำหรับทำการให้ลูกค้าทำการจ่ายเงินต่อไปครับผม